ก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะที่ไปทดสอบสมรรถนะรถนะครับผม ยาน้ำมันเหลือสองขีดเติมน้ำมันก่อนณเวลาตีสามครับตอนนี้ น้ำมันถังแรกที่ผมจะใช้เป็นเก้าห้านะครับเอาเก้าห้ามาเต็มถัง ใช่เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าถังแรกก็เติมไปเท่าไหร่นะ โอ้ตอนนี้ก็แตะสามร้อยครับสามร้อยห้าสิบไปละสามร้อยหกสิบ สิบลิตร โอเคครับถังแรกก็สามร้อยเจ็ดสิบ สิบจุดเจ็ดลิตรกับสิบเอ็ดลิตร ก็แสดงว่าในถังเหลือประมาณห้าหกลิตรนะครับประมาณนั้น ดูนะครับว่าทริปนี้เราจะหมดน้ำมันไปกันเท่าไหร่นะครับขาไปนะ ก็ระยะทางจากนี่ไปลำปางก็น่าจะมีแปดร้อยโลได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับสายเอเชียนะครับตรงยาวๆเราเข้าตัวเมืองตาก พอตากแล้วก็ วิ่งเส้นไปเมืองเถินนะครับอำเภอเถินเราเข้าตัวเมืองลำปางนะครับไปจนถึงอำเภองาวนะครับผม เอ่อตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับตอนระยะทางที่ขี่มาก็ ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ด กิโลนะครับ ใช้เชื้อเพลิงไปแล้ว ห้าจุดเจ็ด ลิตรนะครับผม เอเวอเรสต์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โลลิตรนะครับยืนพื้นเนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็มีบางช่วงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้างนะครับ ถึงจังหวัดอุทัยธานีแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ตีห้าสี่สิบสามแล้วนะครับ น้ำมันก็เหลืออยู่สามขีดนะครับ เหลืออยู่ครึ่งถัง อากาศนี่บอกได้เลยว่าเย็นมากครับ ตอนนี้มือเย็นจนแบบว่า เริ่ม จะใช้คำว่าหนาวได้แล้วนะครับ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ จะได้ เดินทางกันแบบ สบายใจนะครับ สามร้อยครับ
สามร้อย
นี่ครับอันนี้ก็ รอบสองนะครับ
เกิดได้สองวัน
ครั้งที่สองก็เติมสามร้อยนะครับแปดจุดหก
มันจะไม่ล้างห้องน้ำบอกไม่ล้างไม่ได้หรอกคนเข้าเต็ม
สามแปดลิตรนะครับ อ่ะ นี่ครับก็เติมน้ำมันไปที่เรียบร้อยนะครับ รอบสองนี้ก็เติมไปประมาณสามร้อยนะ เดินทางกันต่อยาวๆนะครับอีกร้อยเจ็ดสิบกว่าโล นี่ก็ฟ้าเริ่มสว่างนะครับ อากาศเย็นสบายสุดๆเลย อากาศดีนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบแล้ว นี่ขี่ไป สามร้อยสิบหกจุดแปด กิโลเมตรแล้ว อ่า ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตจังหวัดกำแพงเพชรกันแล้วนะครับ ขี่เรื่อยๆ ชิวๆ เอ่อ ไม่ไหวแล้วนะฮะ <laughs> แบต อ่า โทรศัพท์ที่เป็น จี พี เอส จะหมดแล้วนะครับ หาอะไรทานกันก่อน ใจครัวเปิดหรือยัง ยังไม่เปิดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพักเบรกก่อนนะครับ อ่า โอเค โอ้ สว่างคาตาเลยนะ มา เย็นดีจริงๆเลย โอ้โห ปี๊บนี่อย่างเย็นนะ สุดยอด ทำธุระอะไรเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านข้าวน่าจะเปิดกันแล้วนะครับ ตอนนี้มันสว่างละ เจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบแล้วนะครับ เราเติมแรงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท.สลกบาทนะครับ ไป เราจะไปทานข้าวกันนะครับ เราก็ได้ไข่พะโล้มานะครับ แล้วก็ต้มยำนะครับ อันนี้ราดข้าวเลยนะ เป็นเบรกแรกของเรานะครับ หลังจากที่ขี่ยิงยาวมาจากกรุงเทพนะครับ เป็นระยะทางก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า โลนะครับ ที่ไม่ได้จอดพักเลยนะครับ มีจอดแค่อย่างเดียวคือจอดเติมน้ำมันนะครับ ทานข้าวเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เดินทางเข้าสู่เมืองตากกันต่อเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงเก้านาทีนะครับ แดดเริ่มออกแล้ว หลังจากนี้ไปอากาศก็น่าจะร้อนนะครับ <laughs> มีแสงแดดช่วยให้อุ่นขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนแรกนี่แบบหนาวเลยนะครับ ช่วงประมาณตีห้าครึ่งหกโมง หนาวมาก แต่ตอนนี้ก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ
ดีว่า ไปไม่ถึงตากในช่วงสายๆนะครับ พอดีว่าระหว่างตอนที่ผมออกจากปั๊มสลกบาทนะครับ มาได้ประมาณสักสิบโลนะครับ เกิดอาการ มีอาการที่แบบว่าเหมือนจะหลับในนะครับ นี่ก็เลยแวะปั๊มบางจากนะครับผม มาขอวูบมาขอพักก่อนนะครับ มาขอหลับสักตื่นสองตื่นก่อนนะครับ ให้มันหายง่วงนะครับ คือผมหาวแบบว่าติดต่อกันเยอะมากนะครับ ก่อนก่อนที่ผมจะแวะพักนะครับ คือรู้แล้วว่าร่างกายต้องต้องการพักผ่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ ของผมนะว่า ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ จริงๆไม่ควรหักโหม จริงๆก็รู้แหละครับ แต่ว่าผมประมาทเอง นะครับ ประมาทที่จะไม่พักผ่อนให้มัน ให้ร่างกายมันได้พักผ่อน ที่เพียงพอก่อนออกเดินทางไกลนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับ คน ที่กำลังจะหัดเดินทางขี่เดินทางไกลนะครับ ใน เวลากลางคืนอะไรเงี้ย แบบออกกลางคืนแล้วจะ ให้ถึงที่หมายเช้าเนี่ยครับ แนะนำนะครับ ถ้าต้องการเดินทางตอนกลางคืนเนี่ย แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ก่อนเดินทางนะ จะได้ไม่เป็นแบบผมแบบนี้นะ โอเคครับ ไงก็ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผม นี่ก็หลับไปได้ประมาณ สองสาม ตื่นแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณแปดโมงกว่าๆเกือบเก้าโมงนะครับ ก็มาแวะพักก่อนนะครับ นี่ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ โอ้ก็หลับไปเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้รู้สึกสดชื่นขึ้นละ โอเคขึ้นละ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ ง่วงก็พัก เหนื่อยก็พักเนี่ยครับ ไปเงี้ยเรื่อยๆนะฮะ เรา ตามสไตล์ของ คนที่แบบมาเที่ยวคนเดียวนะครับ ก็ต้องนี่ครับ มันยังไงก็ได้นะฮะ ไปครับผม
นี่เราก็เดินทางกันมา ทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแยก ตากแม่สอดนะครับ ถ้าออกไปซ้ายนี่ก็จะไปแม่สอดนะครับ ถนนขี่สนุกมาก ผมยังชอบเลย แต่ถ้าตรงไปก็จะเข้าเมืองตาก นะทักทายหน่อยครับ เมื่อกี้ จี เอส ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ เที่ยงครึ่งละ โอ้ สวยงาม ครับ วิวดีมาก โอเคครับ ก็เติมน้ำมันเป็นรอบที่สามของเรานะ เอามาสามร้อยครับ ใช่ เก้าห้าสามร้อย จบทริปนี้ก็น่าจะสักประมาณ พันสองนะครับ ดูส่งหลัก นี่ครับ สามร้อยบาทไทย สี่ร้อยหกสิบสามจุดสอง กิโลนะครับ ทริป A ของเรา สิบแปดจุดสอง นะครับ ก็เอเวอเรสต์อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถึงบ้านก็น่าจะบ่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงตัวเมืองลำปางแล้วนะครับ ระยะทางที่ขี่มาก็ หกร้อยสี่สิบสี่จุด เจ็ด กิโลเมตรนะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะฮะ เรากินอะไรไปล่าสุดก็เมื่อตอน เจ็ดโมงกว่า เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงนะครับ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็หิวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหากินอะไรที่บ้านนะครับผม ยังไหวอยู่ฮะตอนนี้
โอเคฮะก็เดี๋ยวเติมน้ำมันกันอีกรอบนึงนะครับโอ้ไม่มีเก้าห้า ธรรมดา มีแต่ซูพรีมพลัสอะ เอา อี ยี่สิบผสมก็ได้นะเดี๋ยวเติม อี ยี่สิบสองร้อยนะครับ เดี๋ยวว่าใกล้จะถึงบ้านละประมาณ เก้าสิบกว่าโลนะครับ
โอ้ตัวเลขซิ่งโค้งนี่มันสนุกสุดเลย สนุกจริงๆนะ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายจนแบตหมดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยว พูดปิดคลิปเดี๋ยวผมจะไปอัดใหม่ทีที่บ้านเอานะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่ดีๆแล้วมันตัดไปก็ คือแบตหมดนะครับผม โอ้ย เอาจริงๆนะ ตอนเป็นสปอร์ตเนี่ย ผมโค้งมันรู้สึกขืนๆมากเลยนะ จากใจเลย แต่พอเป็นแฮนด์บาร์แล้วเนี่ย มัน มันพลิกง่ายอ่ะ มัน control ง่ายมากเลยนะ มันเอียงง่าย มันเทง่าย เพราะว่าตอนใส่แฮนด์จับโช้คตอนนี้ยังเป็นสปอร์ต มันขืนๆมากเลยเวลาเทโค้ง หรือถ้ามันไม่ได้ผมทำท่าผิด อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ อาจจะทำท่าผิดแล้วก็อาจจะไม่มีความถนัดในของแฮนด์ที่เป็นแบบว่าแฮนด์จับโช้คนะ ปีที่แล้วตอนมาใหม่ๆจำลายจำลายถนนไม่ค่อยได้นะพอมาปีนี้เราเราพอจำได้นะ มันได้ขี่แบบมั่นใจนะครับ บวกกับ ยางที่เราใช้เป็นยางเกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่เราทำมา ค่อนข้างหนึบนะครับ เซตมาแบบว่าสำหรับ อย่างนี้เลยนะ มันพลิ้วมากเลย <laughs> เนี่ย ผมชอบอยากมาอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยผมได้ขี่รถและได้ใช้ขอบยางนะครับถ้าอยู่สระแก้วนะอยู่ภาคตะวันออก ไม่ค่อยได้ใช้ขอบยางเลยนะครับเสียดายยางมากเลยใช้ยางแบบไม่คุ้มเลยนะครับ ใช้แต่หน้ายางนะตอนอยู่สระแก้ว แต่พออยู่เนี่ยผมรู้สึกว่า ใช้ยางได้คุ้มนะ ใช้ทั้งหน้ายางทั้งแก้มยาง อยากย้ายมาอยู่นี่นะ สงสัยต้องหาแฟนละ หาแฟนเป็นคนแถวนี้นะ ถึงบ้านก็คงสลบนะครับ <laughs> เหนื่อยจัดๆนะ ขี่รถมาตลอด สิบชั่วโมงนะ โอ้ มัน มันสนุกจริงๆนะ การขี่มอเตอร์ไซค์เล่นโค้งเนี่ย ไม่ต้องแบบไปขี่ซิ่งอะไรมากมายครับ ขี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แต่เราโค้งแบบ ฟินๆ เอาท่าสวยๆ องศาสวยๆนะครับ สนุกสุดแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงอำเภองาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปตะกาดงาวก่อนนะ ก็ระยะทางนะครับที่เราวิ่งมาทั้งหมดก็ เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดแปด นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดแปด กิโลเมตรนะฮะ ระยะทางของทริป A เรานะครับ
ก็ พอดีแบตกล้องหมดนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะมาอัดใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย ก็สรุปนะครับ ระยะทางที่ผมเดินมา เดินทางมานะครับ ตั้งแต่กรุงเทพตั้งแต่ รามคำแหงหกสิบห้านะ ก็ หน้าไมล์อ่ะได้ประมาณเจ็ดร้อยสามสิบกว่ากิโลนะครับ น้ำมันที่ใช้ไปก็ประมาณสามสิบลิตรนะครับ เตรียมกลม ค่าน้ำมันที่ผมหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ระยะเวลาการเดินทางก็ ต่อตั้งแต่ตีสามนะครับมาถึงงาวก็ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ประมาณนี้สี่โมง สี่โมงครึ่ง สี่โมงเกือบ สี่โมงครึ่งแหละอะประมาณนั้นประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ก็มาถึงอำเภองาวนะฮะโอเคครับ ก็สำหรับเรื่องราวโดยประมาณใน อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมยังไงก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Viaggio_Riders Channel นะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ